หัวข้อนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ pedigree นะครับ pedigree นะครับก็คือไดอะแกรมที่แสดงความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวนะครับแล้วก็แสดงว่าคนไหนเนี่ยที่มีอาการของโรคหรือมีลักษณะที่เราสนใจนะครับเมื่อเราได้ไดอะแกรมนี้มาแล้วเนี่ยเราก็เอามาดูเพื่อทำนายว่าไอ้ลักษณะเนี่ยที่เราสนใจเนี่ยมันมีรูปแบบการถ่ายทอดอย่างไรนะครับ ทีนี้คำว่ารูปแบบเป็นอย่างไรเนี่ยก็คือคำถามหลัก2อันว่า 1. มันเป็นยีน เด่นหรือยีนด้อยนะครับที่ควบคุมลักษณะนี้ 2. มันเป็นยีนที่อยู่บนโครโมโซมเพศหรือโครโมโซมร่างกายนะครับ คราวนี้ สัญลักษณ์ที่ใช้นะครับ นะต้องใช้สัญลักษณ์ที่เป็นสากลนะครับผู้ชายจะใช้สี่เหลี่ยมผู้หญิงจะใช้วงกลมนะครับอันนี้ลักษณะคนที่เราสนใจนะครับเราจะแรงเงาสีดำนะครับ นะหรือทำสีให้เห็นความต่างนะครับถ้ามีการแรงเงาเนี่ยก็คือคนนั้นมีลักษณะที่เราสนใจอยู่ นะครับ นะงั้น ถ้าเราขีดก็คือ การแต่งงานนะครับถ้ามีลูกก็คือแตกกิ่งลงมานะครับ ตรงนี้จะเห็นว่า ตรงนี้เป็นคนในครอบครัวเดียวกันใช่ไหมครับพ่อแม่ลูก4คนลูกชาย2ลูกหญิง2แล้วก็ลูกชายเนี่ยก็แต่งงานกับผู้หญิง คนหนึ่งนะครับแล้วก็มีลูกชาย2คนนะครับซึ่งก็คนหนึ่งก็ไปแต่งงานกับ ผู้หญิงแล้วก็มีลูกผู้ชายอีก1คนนะครับ มีทั้งหมด4คนที่มีอาการของโรคนะครับจะเห็นว่าเพดิกรีเนี่ยจริงๆเราต้องพยายามสืบให้ได้ข้อมูลเยอะที่สุดนะครับหลายๆรุ่น นะแล้วก็สืบว่าฝั่งไหนที่ใครมีอาการของโรคบ้างเพราะว่าพอมันมีเยอะเนี่ยเราก็จะสามารถทำนายรูปแบบการถ่ายทอดได้แม่นยำขึ้นนะครับถ้าเรามีข้อมูลน้อยบางทีเราจะสรุปไม่ได้ นี่ผมโน้ตนิดนึงนะครับ เรื่องของคนนอกครอบครัวนะครับพันธุกรรมเป็นอย่างไร โจทย์บางข้อเนี่ยเขาไม่ได้บอกนะ แต่เราอาจจะ assume เหมือนกันครับว่าคนนอกครอบครัวเนี่ย จะไม่มียีนที่เป็นโรคนั้นอยู่นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าโรคเนี่ย มันเป็นโรคที่มีน้อยในประชากรนะครับดังนั้นมันจะรันอยู่ใน Family นะครับ คนนอกครอบครัวเนี่ยนะครับไม่น่าจะมียีนของโรคแฝงอยู่นะครับโอกาสมันน้อยมากเลยที่จะมีนะครับดังนั้น โจทย์เนี่ยบางทีเขาก็จะคิดว่าไม่มี การ แฝงของยีนที่ทำให้เกิดโรคนะครับ ยกเว้นว่าบางเคสเนาะคนนอกครอบครัวก็เป็นโรคมาด้วยอะไรเงี้ยอย่างนั้นก็แสดงว่า assumption นี้ใช้ไม่ได้นะครับ นะแต่ว่าเอาเป็นว่าถ้าเป็นโจทย์ ทำสอบเลยเนี่ยก็จะบอกอย่างชัดเจนนะครับว่าคนนอกครอบครัวเป็นหรือไม่เป็น ครับมีโรคไหมมีอัลลีลของโรคไหมนะครับ นี้ ลองดูครับลองดูอันนี้เรื่องของ เขาเรียกอะไรนะ รอยที่หน้าผากตรงนี้นะครับมีแบบหยักกับแบบเรียบนะ ผมเป็นแบบเรียบใช่ไหมครับ เป็นเด่นหรือเป็นด้อยนะครับข้อนี้ ลองดูครับ ถ้าเป็นด้อยได้ไหมครับถ้าด้อยด้อยแล้วมีลูกเด่นโผล่ออกมานะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนั้นเคสนี้ต้องเป็นเด่นนะครับอัลลีลเด่นควบคุมลักษณะ นั้นก็ มีอัลลีลด้อยแฝงอยู่ลูกก็เลยปรากฏมาแบบ ไม่มีรอยหยักนะครับ เห็นเนาะอันนี้เป็น เด่นหรือด้อยนะครับดูตรงไหน ดูตรงนี้อีกก็ได้ครับ ถ้ามันเป็น เด่น ถ้าเป็นเด่น ด้อยด้อยจะมีลูกเด่นได้ไหมครับ เดี๋ยวนะ สีขาวเนี่ย คนไม่เป็นโรคนะถ้าเป็นด้อยเนี่ย จะมีลูกเป็นเด่นโผล่มาได้ไหมไม่ได้นะครับนั้น คนปกตินะครับต้องเป็นอัลลีลเด่น แล้วก็มีอัลลีลด้อยที่ทำให้ ข้อนี้ก็คือ อันนี้ก็ถาม attach earlobe นะครับเป็นเด่นหรือด้อย attach earlobe แสดงว่าต้องเป็นสีที่แรงเงานะครับ ก็ลักษณะที่เราสนใจใช่ไหม อันนี้ เมื่อกี้เราคุยกันแล้วว่า ก็แสดงว่ามันก็ต้องเป็นด้อยนะครับเพราะมันแฝงอยู่ใน2คนนี้แล้วถึงจะปรากฏออกมานะครับแล้วก็เลยใช้ F เล็กในการแสดงนะครับ ตัวอย่างโรคทางพันธุกรรมนะครับที่มีการวิเคราะห์จาก pedigree เนี่ยแล้วเราก็รู้แล้วว่ารูปแบบการถ่ายทอดเป็นอย่างไรนะครับ โรคที่เป็น ยีนด้อยนะครับของโครโมโซมร่างกายเช่น cystic fibrosis Tay-Sachs disease sickle cell disease นะครับ phenylketonuria นะครับหรือถ้าเป็นลักษณะเด่นเช่น Huntington disease เป็นต้นนะครับ lethal ด้วย dominant lethal dominant allele นะครับอย่างนี้ที่เรา คุยกันว่า ถ้าเป็น dominant allele เนี่ยจะทำให้ตายได้นะครับ โอเคเรามาทำโจทย์กันโจทย์ข้อที่1นะครับให้ pedigree มานะครับเราต้องถามว่ามันเป็น dominant หรือ recessive นะครับ แล้วก็เป็น autosome หรือ sex chromosome นะครับ โอเค ลองมาดูก่อนว่าเด่นหรือด้อยนะครับดูตรงนี้เลยครับ ไอเนี้ยบอกเราว่าต้องเป็นด้อยนะครับต้องเป็นด้อยเพราะอะไร เพราะว่า ถ้าตรงนี้เป็นเด่นมันเป็นไปไม่ได้ที่ด้อยกับด้อยจะมีลูกเป็นเด่นนะครับดังนั้นของเราต้องเป็น recessive อันนี้ลองมาดูว่า เป็นออโตโซมหรือเซ็กโครโมโซมนะครับ ตอนนี้เราได้แล้วว่าเป็นด้อยใช่ไหมครับ ด้อยแฝงเนาะ คิดยังไงครับ ลองดูว่าถ้าเป็นออโตโซม นะครับ ลองดูคนนอกครอบครัวก็ได้นะครับคนนอกครอบครัวเนี่ยอย่างที่คุยกันเนาะ assume ว่าเขาไม่มียีน โทษทีเขาต้องไม่มียีนแฝงอยู่นะครับ ส่วนคนนี้ ก็ ครอบครัวเนี่ยมันก็คงมีแหละ ครับ นะถึงจะได้ลูกเป็นโรคใช่ไหมครับแต่ว่าไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลยนะครับเพราะว่า คนนอกครอบครัวไม่มีเอเล็กใช่ไหมครับก็ไม่มีโอกาสที่ลูกจะป่วยนะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนให้เป็นเซ็กโครโมโซมครับ ผู้ชายเป็น ปกตินะครับผู้หญิงปกติแต่มีด้อยแฝง เคสนี้ลูกชายครับลูกชายมีโอกาสที่ จะ เป็นโรคนะครับก็คือ คนนี้ใช่ไหมครับ XA เจอกับ Y นะครับดังนั้นคราวนี้ต้องเป็น recessive แล้วก็ sex chromosome ครับ